สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับรายการ A10 กันอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับ EP นี้นะครับ เอมีทริคง่ายๆนะครับ จะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็สำหรับทริปนี้นะครับ เอมีทริคนะครับเกี่ยวกับการเดินเที่ยวนะครับในเมืองซัปโปโรนะครับ ก็คือเป็นเมืองท่องเที่ยวหลักนะครับในเกาะฮอกไกโดนั่นเองครับ ก็ทริปนี้นะครับเอได้มีโอกาสนะครับมาพักที่โรงแรมใกล้ๆกับสถานีซัปโปโร Station นะครับก็วางแผนว่าโอเคเดี๋ยวจะออกเดินทางนะครับก็คือเที่ยวนะครับในโซนของซัปโปโรนะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับประมาณช่วงประมาณเย็นๆหน่อยสักประมาณ 3-4 โมงเย็นนะครับของเวลาญี่ปุ่นนะครับก็ ที่เที่ยวเนี่ยจะมีอะไรมั่งนะครับแล้วก็วิธีการเดินนะครับของเอเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเดินยังไงไม่ให้วนเดินยังไงไม่ให้หลงนะครับในโซนซัปโปโรนะครับเดี๋ยว EP นี้นะครับเอมีมาแนะนำนะครับใช้เวลาเดินทั้งหมดก็คือประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับโดยประมาณนะครับระยะทางการเดินเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 4.2 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับต่อ1รอบนะครับก็จะมีที่ท่องเที่ยวประมาณ 7-8 จุดเลยนะครับใน ทริปเดินทริปนี้นะครับก็ยังไงก็เดี๋ยวไปชมกันครับผม
สำหรับที่เที่ยวจุดแรกนะครับที่เอจะพาเดินไปเที่ยวนะครับก็คือจากสถานีซัปโปโรนะครับเดินประมาณ 8 นาทีมาถึงที่ทำการรัฐบาลเก่าฮอกไกโดครับ อีกหนึ่งแลนด์มาร์คของซัปโปโรนะครับในอดีตเคยเป็นอาคารที่ทำการรัฐบาลเก่าฮอกไกโดนะครับที่นี่นะครับสร้างขึ้นในปีคริสตศักราช 1888 นะครับมีเอกลักษณ์ตรงการออกแบบอาคารแบบนีโอบาร็อกนะครับเหมือนโรงละครโอเปร่าของปารีสครับผมแต่ปรับให้เป็นสไตล์อเมริกันนะครับมีการจัดแสดงข้อมูลและสิ่งของทางประวัติศาสตร์เปิดให้บุคคลทั่วไปเข้าชมฟรีครับ หลังจากเที่ยวศาลากลางเสร็จแล้วนะครับเราก็เดินต่อมาอีก 12 นาทีนะครับก็จะมาถึงที่หอนาฬิกาเมืองซัปโปโรนะครับเป็นอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คของซัปโปโรนะครับในทุกๆ 1 ชั่วโมงจะมีเสียงตีระฆังดังจากตรงจุดนี้ครับ เดินต่ออีกประมาณ 5 นาทีนะครับเราก็จะมาถึงที่ซัปโปโรทีวีทาวเวอร์นะครับเป็นหอคอยความสูง 147 เมตรนะครับซึ่งใช้เป็นที่ส่งสัญญาณโทรทัศน์ของเมืองและเป็นจุดชมวิวที่ความสูง 90 เมตรนะครับจุดนี้นะครับสามารถมองเห็นวิวของสวนโอโดริพาร์คได้ตรงหน้าพอดีเลยครับและยังสามารถมองเห็นวิวของเมืองได้ 360 องศาด้วยครับเป็นอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญของซัปโปโรด้วยครับ เดินต่ออีกประมาณ 11 นาทีนะครับ เราก็จะมาถึงย่าน ตลาดทานุกิโกจินะครับ ถือว่าเป็นย่านช้อปปิ้งชื่อดังของเมืองซัปโปโรเลยครับ ที่ชอบสุดๆก็เพราะว่าเป็นแหล่งช้อปปิ้งในร่มครับผมไม่ต้องตากแดดตากฝนเลยครับ แล้วก็สามารถเดินได้เกือบตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับ ที่นั่นนะครับเขาจะมีเป็นหลังคาคลุมยาวตามแนวถนนนะครับ ยาวตลอด 1 กิโลเมตรนะครับ นับง่ายๆก็คือประมาณ 1-7 บล็อกได้ครับ จนถึงแม่น้ำโซเซอินะครับ ที่นี่เปิดมานานเป็นร้อยปีแล้วครับ นับว่าเป็นตลาดที่เก่าแก่ที่เปิดมาตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช 1873 เลยครับ ถึงแม้จะดูเก่านะครับ แต่บอกเลยว่าเก่ามากๆ เพราะว่าของกินของใช้นะครับ เดินกันช้อปปิ้งกันอย่างเพลินเลยครับ โดยสองข้างทางจะเต็มไปด้วยร้านค้ากว่า 200 ร้านค้า มีตั้งแต่ขายของที่ระลึก ขายขนม ขายของเล่น เครื่องสำอาง ช็อกโกแลต เสื้อผ้า ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ มีครบเลยครับ เดินต่อมาอีกประมาณ 7 นาทีนะครับ จากตลาดทานุกิโกจินะครับ เราก็จะมาถึงที่ตรอกราเมงนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวอันมีชื่อเสียงย่านซูซูกิโนะครับ ซึ่งเป็นแบบต้นตำรับของราเมงของ ทางซัปโปโรเลยครับ ที่ร้านจะให้ความสำคัญกับมิโซะราเมงนะครับ รสชาติของซัปโปโรนะครับ ตั้งเรียงรายกันอยู่ถึง 17 ร้านนะครับ ถนนนี้จะมีความยาว 42 เมตรครับ หลังจากชิมราเมงเสร็จนะครับ เดินมาอีก 2 นาทีนะครับ เราก็จะมาถึงที่ย่านซูซูกิโนะครับ เป็นย่าน entertainment ยามค่ำคืนที่ใหญ่ที่สุดของฮอกไกโดครับ ตั้งอยู่ใจกลางเมืองซัปโปโรเทียบได้กับย่านคาบุกิโจของโตเกียวเลยครับ ที่นี่นะครับมีแหล่งช้อปปิ้งที่สำคัญสำคัญหลายจุดเลยครับ ภายในย่านยังมีร้านอาหารสถานบันเทิงร้านคาราโอเกะให้เลือกอีกมากมาย จากย่านซูซูกิโนะนะครับ เดินประมาณ 5 นาทีนะครับ เราก็จะเดินมาถึงที่สวนสาธารณะโอโดริปาร์คนะครับ ที่นี่เป็นสวนสาธารณะแนวยาวนะครับ ไปกับถนนประมาณ 1.5 กิโลเมตรนะครับ ตั้งอยู่ที่กลางเมืองซัปโปโรเลยครับ จากสวนโอโดริปาร์คนะครับ เดินไปอีกประมาณ 4 นาทีนะครับ เราก็จะกลับมาที่จุดเริ่มต้นก็คือซัปโปโร station ครับ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปการเดินแบบชิลๆในซัปโปโรนะครับก็ช่วงที่เอไปเดินนะครับจะเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับประมาณสักเดือนมกราคมนะครับก็จะเป็นแบบ feel แบบเย็นๆมีหิมะตกรำไรรำไรนะครับก็แบบเป็นแบบเดินยังไงก็ไม่เหนื่อยนะครับระยะทางประมาณ 4.2 กิโลเมตรนะครับก็จะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงเนี่ยเอว่าแบบสั้นมากเลยนะครับผมก็แต่ว่าจริงๆแล้วนะครับก็ถ้าท่านใดนะครับจะเสียในส่วนของ เวลานะครับในส่วนของการช้อปปิ้งนะครับที่ทานุกิโกจินะครับก็จะเพิ่มเวลาไปอีกนะครับก็ ลองดูนะครับเป็น วิธีการเดินแบบง่ายๆนะครับเป็น trick ง่ายๆจาก A นะครับก็ถ้าท่านใดนะครับมีโอกาสนะครับได้ไปเที่ยวซัปโปโรครั้งหน้าก็ลองใช้วิธีการเดินเที่ยวตามแบบของ A นะครับก็จะ ประหยัดเวลาแล้วก็จะได้ไม่หลงนะครับ ก็เดินตาม route นี้ที่ A วางไว้นะครับ ก็จะสามารถประหยัดเวลาแล้วก็จะสามารถเก็บได้ทุกจุดเลยนะครับ ในซัปโปโรนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง trick นะครับที่ A เอามาฝากกันใน EP นี้นะครับผมสำหรับ EP หน้าเดี๋ยว A จะมี trick อะไรนะครับ ก็ให้ติดตามกันที่ช่อง A10 นะครับผมก็ก่อนอื่นนะครับก็อยากจะให้นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe ให้ A ด้วยนะครับผมนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับ A และทีมงานของรายการ A10 นะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ